Hey, can you hear me?
เฮ้ย ได้ยินไหม
Good.
เยี่ยม
Hi, this is Frankie.
สวัสดี ฉันแฟรง กี้
Are you ready for our new job?
เรามีงาน ใหม่ให้นายอะนะ
I know, I know.
ฉันรู้ ว่า
You're not a fan of rushing,
นายไม่ชอบงานเร่งรีบอะ
but our payment will be quite good.
แต่ว่า เงินมันดีนะ
And your family needs money, so,
แล้วก็ครอบครัวของนายก็ต้องการเงินด้วย ดังนั้น
well,
เราจะ
we can make an exception.
ให้นายเป็นกรณีพิเศษ โอเค
Okay, the job is simple.
งานของนายมันก็ง่ายมาก
Owner has left the city, so you can get into the house,
เจ้าของ บ้านออกไปจากเมือง แล้วนายก็แค่เข้าไปใน บ้านหาของมีค่าเล็กๆ
find the trinket, and get out.
น้อยๆแล้วก็ออกไปแค่
That's it.
นั้นแหละ
My job is to guide you through this,
งานของฉันก็คือให้คำ แนะนำนายเ
so you can avoid every possible problem.
พื่อให้ไม่มีปัญหาใดๆเข้าใจไหม
You understand?
เยี่ยมมาก
Excellent.
โอเค
Let's get you ready.
มาเริ่มกันเลย มีกล้องวงจรปิดวางอยู่ใกล้ๆเอามาติดบนเสื้อของนายสิ
There's a camera near your headphones. Attach it to your shirt.
กล้องวงจรปิด อ๋อ นี่เหรอ โอเค ใช้เมาส์เพื่อเราแบบโอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Mists of Aiden นะฮะ เป็นเกมผมไปเจอมาแล้วก็เหมือนจะ เป็นในเรื่องเพื่อ
Don't have time for this.
เราไม่มีเวลาแล้วหยิบกล้องขึ้นมา
Grab the camera.
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ขอคุยกับผู้ชมไม่ได้ก่อนเหรอโอ้โห จะคุยก่อน ไม่คุยละ
Yes, that's it.
ใช่นั่นแหละ
Now I see the room.
ตอนนี้ฉันก็มองเห็นแล้ว
Not bad.
ไม่เลวนี่
Okay.
นายก็ ต้องมีไฟฉายนะ
You also need a flashlight.
มันอยู่ใน
It's in the garage behind the next door.
โรงรถอ่ะที่ประตูถัดไปอ่ะ เฮ้ย แล้วทำไมเหมือนเราหยิบกระต่ายได้ด้วยฮะ หยิบกระต่ายได้ด้วย ของเล่นชิ้นแรกที่ซื้อให้ลูกชาย อ๋อ นี่คือเราซื้อเหรอ เรามีลูกชายด้วยครับ เหมือนเราจะเป็นขโมยเหรอเนี่ย เปิดเนื้อเรื่องมาเราเหมือนเป็นขโมยฮะ ประตูอยู่นี่ ประตูนี้ปะประตูบานไหนมี2บาน ประตูบานถัดไป มีอยู่2บานฮะ อันนี้เป็นของขวัญให้ลูกใช่ไหม ประตูนี้ไม่น่าใช่ฮะ น่าจะเป็นประตูฝั่งนี้ โอเค โอเค ประตูนี้ โอ้โรงรถอยู่ตรงนี้ โอเค อุ้ย what
Okay, I turned off the light.
โอเค ฉันปิดไฟแล้ว
Find a flashlight and just wander around here.
ค้นหาไฟฉายแล้วก็สำรวจที่นี่นะ
Get used to working in the dark.
นายจะได้ ชินกับงานในที่มืดอะเหรอ แปลกๆนะ เปิดมาก็แปลกๆแล้วเพื่อน มาปิดไฟกันทำไมเนี่ย ไฟฉายราคาถูกๆ โอเค เก็บ มา
Well, the flashlight is new, so you don't have to constantly look for batteries.
โอ้ ไฟฉายเป็นของใหม่นี่ นายไม่ต้องมองหาแบตเตอรี่หรอก
<laughs> Like last time.
<laughs> ลองใช้งานมาดู สิ
Turn it on. Check out how it works.
ลองใช้งานมาดูเลย กด F ใช่ไหมดีมาก
Good. Now, inside the house you'll find an alarm system.
แต่ฉันแน่ใจว่านาย พร้อม แน่ใจว่านายพร้อมแล้ว
It's an old one, but I want to be sure you'll be ready.
ในบ้านมีระบบเตือนภัยนะ
Find the wire cutters and the screwdriver, and I'll show you what to do next.
ต้องหาครีมตัดสายไฟแล้ว ก็ไขควง โอเค
Screwdriver's in one of the upper cabinets.
ไขควงอยู่ในตู้ใดตู้หนึ่งแถวนี้แหละใช่ไหม มีรูปครับ เอ้าเดี๋ยวนะ ไม่ใช่อ๋อนี่ไม่ใช่ อันนี้คือรูปใครเนี่ย ฉันคิดว่าในอนาคตจะถ่ายรูปเพิ่มอีก อ๋อ อันนี้คือมาเทสในบ้านของตัวเองเหรอ What the ใช่ไหมเนี่ย
Problem?
หาไม่เจอเหรอ
Look at the cabinet over the table.
ดูในตู้ที่อยู่เหนือโต๊ะสิ แป๊บหนึ่ง โอ้โห ไม่ให้ซนเลยเพื่อนเราอะโอเค กดเมาส์คลิกซ้ายเปิดผมก็นึกว่ากด E เปิดโอ้โหอ๋อนี่ไงไขควง แล้วก็ครีมใช่ไหม อันนี้ครีมปะครีมทาหน้าอะไรอย่างงี้ปะเอ้ย ไม่ใช่ โอเค ได้ไขควงมาแล้ว
Great!
Now the nippers.
ดีมาก แล้วก็ คีมอีกอันนึง
They hang on a stand on the wall.
แขวนอยู่ที่ผนังอะ แขวนอยู่ที่ผนังอย่างนั้นเหรอ นี่ไง โอเค เป็นเครื่องมือช่างครับตรงนี้ เราจะไปเป็นโจรเหรอเนี่ย อันนี้คือคีมอันเก่าของฉัน โอเค
Okay, I set up a training fuse box to the right of the gate.
โอเค ประตูด้าน ขวาตรงรถมีฟิวอยู่
It's almost a perfect copy of a real alarm system.
มันจะ เป็นระบบเตือนภัยจำลองนะ ฉันเตรียมไว้
And now you're gonna turn it off.
ให้นายด้วย ฝึกเอาไว้ตัดสัญญาณนะฮะ เนี่ยเหรอ ตรงนี้เหรอ ฟิวอยู่ที่ประตู แป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือเรามาฝึกการเป็นโจรที่บ้านตัวเองอย่างนั้นเหรอ ทำกันเป็นขบวนการ
There it is!
โอ้นั่นไงผลงานของฉัน
My masterpiece! Remove the bolt and open it.
ขันน็อตแล้วก็เปิดมัน ออกนะ
I need to see what's inside on the camera.
แล้วก็ให้ฉันดูผ่านกล้องหน่อย โอเค ได้เลยเพื่อนขันออก โอ้โหแล้วต้องมาขันออกทีละตัวแล้วมีเขาเรียกว่ามีแอนิเมชันในการขันด้วยฮะ ขัน ออก
Wait a second.
เดี๋ยวนะ
I have a problem with the picture.
ฉัน ขอดูก่อนนายต้องมีครีมตัดสายไฟ สีน้ำเงินอ่ะ
Aha!
อย่าแตะต้องสีขาวเข้าใจ
Here it is!
ไหมย้ำอีก
Grab the cutters and carefully cut the blue wire.
ครั้ง นะ ตัดสายไฟ สีน้ำเงิน
Don't touch the white one. Do you get it? I'll repeat. Cut the blue wire.
โอเค เดี๋ยวคือเรายังไม่ได้เปิดเลยนะเพื่อน อ๋อ นี่คือเปิดมาอ่ะเปิด ห้ามตัดสีน้ำเงิน หรือห้ามยุ่งกับสีขาว
Blue one. I told you the blue one!
สีน้ำเงินฉันบอกว่าสีน้ำเงิน นายมีอารมณ์เล่นตลกเหรอเนี่ย
I see. You have a sparkling sense of humor.
เยี่ยม
Great! Well, excuse me if I've been too pushy.
ขอโทษ ที ที่ฉันต้องบ่นน่ะ ฉันแค่ อยากทำงานให้ดี
I just want to do a good job.
โอเค ตัดนี้
So you can follow basic instructions.
โอ้ เจ๋งไปเลย ทำได้ดี ยินดีด้วย
Congratulations.
อ๋อ ต้องตัดสีน้ำเงิน คือนี่ต
Okay,
อนแรกผมยังไม่ได้เปิดเลยนะ
now we are ready. It's time to move.
โอเค เราพร้อม แล้วขึ้นรถไป
Get into your car and I'll tell you where to go.
เลย เดี๋ยวฉันบอกว่าต้องไปในที่ไหนต่อ
You listen to me.
คอยฟังฉันให้ดีล่ะ ก็เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดตู้เลยอะทำไมรีบพูดจัง ยังไม่ได้เปิดตู้เลยนะ โอเค เปิดไฟได้ยัง ฮะ ไม่เปิดเหรอ ให้ออกไปเลยเหรอ ถามจริง โอ้ออกไปเลยฮะ อันนี้โอเค ออกก็ออก อ้าว จอดรถ Holy shit เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เพื่อน ฮัลโหล อยู่ปะเนี่ย เปิดได้ครับ เปิดได้ โอ้โห แล้วมาบ้าน
Nice place, don't you think?
ที่นี่น่าทึ่งมาก เลย
If I were rich,
นายว่ามัน ไหม
I'd live here too.
ถ้าฉันรวย ฉันก็อยากมีแบบนี้บ้างอะ What เฮ้ย บ้านที่ไหน วะ
There's a lot of pricey stuff here.
คฤหาสน์มีแต่ของแพงๆอ่ะ
Pay no attention to them.
แต่ อย่าไปสนใจ อ่ะ เป้าหมายของเราคือ
We only have one evening to find our goal.
เพชร
A piece of jewelry worth the parting fog.
เรามีเวลาแค่คืน เดียวแล้วก็ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดแล้วก็เราจะแก้ไข
Only one attempt.
อะไรไม่ได้
We can't go back if something goes wrong.
อีกต่อไป โอ้โห เรามาปล้นบ้านคนรวยฮะ What the จำที่เราเรียนรู้ได้ไหมมีไฟฉายครับโอเคมีไฟฉายเฮ้ยบ้านคนรวยแต่ทำไมมาดูหน้าขนลุกแปลกๆเขาบอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านนะฮะเราก็เลยต้องรีบมาโอ้โหแล้ว บ้าน
Go to the entrance.
ไปที่ประตูทาง เข้า
Right next to you, you'll find a fuse box.
เราจะพบกล่องฟิว
This is the alarm system.
ที่มันเป็นระบบเตือนภัยอ่ะโอเคนี่ครับหน้าบ้านโอเคประตูทางเข้าตรงนี้ตรงนี้ หรอ
We have an electronic lock.
ที่นี่มีระบบ ล็อกอิเล็กทรอนิกส์
The system is a bit more complicated than our training fuse box,
อะนะมันซับซ้อนกว่า ที่เราฝึกมา แ ต่ก็คล้ายๆกัน
but the base principle is the same.
อะแค่ตัดสายไฟ สีน้ำเงิน
Cut the blue wire, and you can go in.
แล้วเข้าไปได้เลยตัดสายไฟสีน้ำเงินอ๋อนี่ไงตู้ไฟที่เราเรียนมาโอ้โหมาปล้นบ้านเขาเกินไปไหมเนี่ยแล้วจริงๆโอ้โหไม่นะมันน่ากลัวแปลกๆอะเนี่ยมาปล้นบ้านอะไรตัดสายสีน้ำเงินใช่ไหมเฮ้ยอันไหนมันคือสีน้ำเงินวะมันเป็นสีม่วงไม่ใช่เหรอเนี่ยเส้นนี้ผมว่าเส้นนี้แหละ
Blue wire! Blue!
แสงไฟสีน้ำเงินไอ้บ้าเอ้ยตัดทุกสายเลยเอา
Cut everything! Okay. Good.
ดี
<sighs> I checked the line.
ฉันดู แล้วมันไม่มีสัญญาณแจ้งไปถึงตำรวจอะไปกันเถอะ
There was no signal to the police. Move on.
เอาก็มันไม่มีสายสีน้ำเงินนะ
Okay.
โอ้
Door is open.
สีน้ำเงินอยู่ไหนไม่มีโอเคประตูเปิดแล้วเข้ากันเลยไหนสายสีน้ำเงินที่เรียนมาไม่เห็นมีเลยมั่วจัดเลยนี่สีแดงขาวเนี่ยเขียวเหลืองเนี่ยโอ้สีน้ำเงินอะไรอ่ะเพื่อนเราโคตรจะมั่วเลยโอ้โหเฮ้ยโอ้ยมันสยองเว้ยเฮ้ยมันเป็นบ้านคนรวยสไตล์แบบยุควิกตอเรียยุคแบบยุคกลางยุคแบบว่าโบราณอ่ะเอ้ยเปิดประตูเอาไว้อย่าปิด
Get in.
เนี่ยดู ดิ
This place is fast and clean.
หาสิ่งที่เรา ต้องการ แล้วก็รีบออก
You enter, you take what we need, and then you leave.
ไปซะ มัน อยู่ ชั้นล่าง
This thing is on the ground floor inside the office.
ในห้องทำงานอ่ะเดินเบาๆนะ
Move quietly, be careful, and no one will ever know that you were here.
แล้วก็ ไม่มีใครรู้
First, find the kitchen.
หาทางไปห้องครัวก่อน
If my blueprints are correct, you have to go here to get to the office.
ถ้ามีแผนผัง ของฉันอ๋อถ้าแผนผังของฉันถูกต้องอะนะไปห้องครัวก่อนครับหาทางไปห้องครัวเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งท้องครัวห้องครัวอ๋อตู้อะไรเปิดไม่ได้นะครับมันเป็นบ้านคนอยู่จริงๆใช่ไหมทำไมมันเหมือนแบบเฮ้ยมีรูปฮะ
The former family of our mansion.
รูปครอบครัวเฮ้ย
Hey, this kid looks just like yours.
ดูเด็กคนนั้นสิเหมือนนายเลย อ่ะ
I'm not implying anything, but maybe your wife knew this guy.
ฉันไม่ได้ว่านายนะบ <laughs> างทีภรรยาของ
<laughs> Don't be so mad.
นาย
I'm just kidding.
น่าจะรู้จักกับครอบครัวอันนี้เหรออะไรวะเนี่ยรูปภาพครอบครัวหนุ่มสาวนะครับสามีกอดรัดแน่นและภรรยาที่ดูเกรงกลัวอ๋อดูแบบเกรงกลัวเขินอายอะไรอย่างงี้เปล่าโอ้หลีชิดประตูอะไรวะเนี่ยประตูมีสัญลักษณ์เหมือนอัญมณีนะฮะ4อันตรงนี้เหมือนอัญมณี4อันมีรูปคือโบราณมีไฟเปิดอยู่ด้วยแล้วเขาไม่อยู่บ้านแต่จุดเตาผิงไหมเนี่ยนะ
Ah, look at the right.
ประตูทาง ขวา
There's a light behind the door.
อ๋อ
We should probably go there.
มันเปิดไฟอยู่เราน่าจะเข้าไปดูอ๋อเหรอ โอ้ทำไมมันเหมือนไม่เหมือนบ้านคนอยู่เลยวะมันเละๆมากๆเลยนะ ห้องครัวครับอ๋อนี่ไงห้องครัว
Have you noticed that there's not a single knife in this kitchen?
ในห้องครัว ไม่มีมีดแม้แต่เล่ม เดียว
The man is too paranoid.
เออเจ้าของ
Is he afraid that someone will get inside and kill him while he sleeps?
บ้านคงจะกลัวว่ามีใคร แอบเข้ามาฆ่าตอนเขาหลับหรือเปล่าอ่ะ
Well, you are here, but
ช่างเหอะ ไปที่ ห้อง อาหารแล้วก็นายก็จะพบ
anyway, he needs to lose some steam.
ทางเดินเหรอ
Go to the dining room and after it you'll find a corridor.
โอเค ไปที่ห้องอาหารแล้วนายจะพบทางเดิน โอ้ my god
Well, shit!
บ้าจริง
Okay,
เขาอาจจะชอบ
it's okay. He probably just likes to make sausages or something like that.
ทำ ไส้กรอกหรือมั้ง หรือ
The owner is a hunter, so
อะไรประมาณนั้นน่ะ เขาคง
it's okay.
จะเป็นนักล่าสัตว์มั้งไปเถอะ โอ้โหมาเป็นไส้เลยไส้กรอกฮะอันนี้ทำเป็นไส้กรอก ไม่มีอะไรให้เราค้นแล้วใช่ไหมนี่มีประตูครับไปต่อได้ อันนี้มีแต่คราบสกปรกเต็มไปหมดแน่ใจนะว่าคราบสกปรกมันเหมือนคราบเลือดมากกว่านะเนี่ย อันนี้มีใบอะไรสักอย่างฮะ แปลกใบเสร็จค่าวัสดุก่อสร้างนะครับแปลกจังเจ้าของบ้านซื้อวัสดุก่อสร้างแต่ลงชื่อด้วยลายเซ็นปลอมเหรอ What ลงชื่อด้วยลายเซ็นปลอมฮะอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเหมือนพลิกกลับหลังได้มีอะไรเปล่าไม่มีโอเค ไม่มีนะฮะ ไปทางห้องอาหารใช่ไหมแล้วมันเปิดได้หลายห้องมากเลย อันนี้ทางเดิน อันนี้เปล่าห้องนี้เปล่าอันนี้ห้องอะไรเอ่ยห้องกินข้าวนี่ไงห้องอาหารฮะ มีอะไรไหมตรงนี้ไม่มี อุ้ยตกใจหมาเห่า หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า โอ้ แล้วยังมีวัด
Yeah, the owner probably forgot to clean before leaving.
เจ้าของบ้านคงลืม ทำความสะอาดก่อนออกไปแน่
Move.
ไปเถอะ
We must hurry.
เราต้องรีบโอ้ แย่แหละผมว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ แปลกๆแล้วเพื่อนมึงให้กูมาบ้านอะไรเนี่ย ถามว่า อะไร โอ้ my god จานแตกวางอยู่ตั้งนานไม่แตกคือกูเดินมาก็แตกเลยแหละเอาละ
Good. Look for a study.
สำรวจ ดู
Inside you'll find a safe.
ข้างในจะมีตู้เซฟ
Focus on that.
ฮะ นายต้องหามันให้เจอ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้โอเคเนี่ยเหรอ ห้องเนี่ยเหรอตู้เซฟ
Unattended fire.
เขาจุดไฟ ทิ้งไว้อะ
I guess that sooner or later,
จึงคิดว่าอีกไม่ นานน่ะไฟคงไหม้แน่ๆเลย
this home is gonna burn.
คนบ้าอะไรออกไปนอกบ้านจะจุดไฟทิ้งไว้วะเอาจริง2ที่แล้วนะ ผมว่ามันแปลกนะเอาจริงมันไม่น่าคนเรามันก็ต้องปิดไฟปิดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้านจะจุดทำไม
Look at this shit! They have a VCR with a power cord that goes through the wall.
ดูนี่สิเครื่องเล่นวิดีโอ ต่อสายทะลุผนังไปเลยอ่ะ
Couldn't they make a normal socket?
เฮ้ยพวกเขาต่อแบบปกติไม่ได้หรือไงเนี่ย
This is not a power cord. It's something else.
เดี๋ยวนะนี่มันไม่ใช่สายไฟแต่มันเป็น what สาย น้ำเงินหรือม่วงวะนะ น้ำเงินครับแต่เหมือนสีม่วงเลยว่ะผมตาบอดสีหรือเปล่าวะเนี่ย น้ำเงินนะน้ำเงินน้ำเงินเข้มมันเป็นน้ำเงินเข้ม แดงน้ำเงินเขียวครับอันนี้ เปิดได้ครับ มีช่องให้เปิด มีเทปให้เล่นด้วยเหรอ เอ้าไม่มีวิดีโอเทปครับในช่องเก็บของ งั้นก็แสดงว่ามีเทปให้เล่นได้ด้วยฮะโอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร ในกระเป๋าเราก็มีครีมมีอันนี้ปกติอยู่แล้วเดินออกมา
Wait!
อุ้ยเดี๋ยว
No. It's all right.
ไม่มีอะไรอะไรเพื่อน นี่ไงสายมันต่อออกมาข้างนอก เนี่ยฮะ
Do you hear music?
นายได้ยินเสียง ดนตรีหรือเปล่าอ่ะเสียงมาจากที่ไหน
Where's it coming from?
ในห้องนี้ไม่ใช่หรอ What มีประตูให้เปิด โอ้โหแล้วหน้า เฮ้ยตอนแรกหน้ามันยิ้มอย่างนี้เปล่าวะ ขนลุกเลยอันนี้หน้ายิ้มขนลุกเลย เปิดประตูนี้ครับ มีเสียงเพลง
Bedroom. Look around.
ห้องนอน
Maybe you'll find something useful.
ค้นดูให้ทั่ว นายอาจจะเจอของที่มีประโยชน์ ค้นดูให้ทั่วนี่ไง อันนี้ป่ะ หุ ย
Ring of his wife.
แหวนแต่งงาน
Either she left him or just disappeared.
แหวนของ ภรรยาเธอทิ้งเอาไว้
Can't really remember.
เธอ ทิ้งเข้าไปเหรอ
Ring was
ฉันจำไม่ได้อะแต่แหวนน่าจะราคาถูก เอาไม่เอาฮะเฮ้ยทำไมเพลงมันดังเรื่อยๆวะ ปิดเพลงก่อนได้ไหม
The cleaning lady has
คงมีใครมา คนเปิดมันเอาทิ้งเอาไว้อะใครมันจะเปิดไว้เพื่อนไหนว่าเขาออกไปนอกบ้านกันหมดไม่ใช่เหรอ
probably left it working.
โอ้โหจะบอกว่าคนรับใช้เปิดไม่น่าใช่
A toilet? Didn't I tell you to do your business before work?
ห้องน้ำ ฉันไม่ได้บอกให้ นายมาทำธุระส่วนตัวก่อนที่เริ่มงาน
By the way,
เหรอ
I'll be right back.
งั้นเดี๋ยวฉันกลับมาก็แล้วกันเอ้าเฮ้ยเพื่อนเราไม่ได้มาเยี่ยวเรามาสำรวจไม่ใช่เหรอ อ๋อเวรและเพื่อนโมโหเราเฉยเลยครับ เฮ้ยนี่ไงกุญแจอะไรอ่ะกุญแจห้องเก็บของครับอันนี้ฉันไม่รู้ว่าเอามาไว้ในห้องน้ำทำไมเอานี่ไงเพื่อนเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไร what อยู่ดีๆไฟก็ดับ holy shit ขนลุกเลย อะไรอ่ะ เดี๋ยวฮะเราได้ เดี๋ยวนะ อ๋อใช้ลูกกลิ้งเมาส์เป็นการเลื่อนฮะกุญแจห้องเก็บของ อยู่ดีๆไฟก็ดับฮัลโหลเพื่อนติดต่อมาหน่อยดิเพื่อนไปไหนเนี่ย โอ้โหมืดทั้งหลังเลยฮะคราวนี้ไฟดับทั้งบ้านเลยฮะ โอ้โหรูปนี้แม่งน่ากลัวจัด เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ครับอันนี้ผมว่ามันต้องเล่นวิดีโอก่อนแน่เลยอ่ะ ใช่เลยมันต้องวางวงจรอะไรไว้แน่ มีอีกาอยู่ด้วยอุ้ย อีกาตาสีแดงซะด้วย โอ้ my god my goodness โอ้ระดับทั้งหลังจริงเฮ้ยระดับทั้งหลังจริง เปิดได้ครับอ๋อห้องเก็บของ เพื่อนเมื่อไหร่จะมาวะ เฮ้ยโอ้โหเงียบไปนานมากอ๋อนี่ไงใช่ตู้เซฟเปล่าไม่ใช่ครับเจอเทปวิดีโอเก่าๆ เอาละฮะ ถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเรียบร้อย เราเข้ามาเอาเทปแล้วเพื่อนไปนานจังวะ เพื่อนงอนไปแล้วฮะ อุ้ย
Calm down.
ใจเย็น
It's just me.
นี่ฉันเอง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
Friendly inner voice.
เฮ้อ
What's up? Why is everything dark?
ทำไมมันมืดไปหมดเลยอ่ะ โอ้โหก็ไฟดับไงตอนเองไม่อยู่อ่ะเข้าใจไหม โอ้เล่นครับอันนี้มี ม้วนวิดีโอเทป นี่ไงใส่ได้โอเคใส่เข้าไปเลย อ่ะมาดูกันมันคือม้วนอะไร อ่ะฮะ ใส่เข้าไปแล้ว ฮัลโหล เอ้าใส่เข้าไปแล้วนี่ มันเล่นหรือยังอ๋อนี่ไงเล่นแล้ว เอานี่เป็นทางเดินที่เราเดินอยู่ข้างหน้าเลย เลี้ยวมา อ่ะฮะ นี่ไงทางเมื่อกี้เป็นวิดีโอ ประตูเปิด แล้วก็ ไม่มีอะไรอีกแล้ว อ่ะฮะ
This is really weird.
แปลก จริงๆเลยอ่ะ
I have a very bad feeling about this.
ฉันรู้สึกแย่ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เหรอเพิ่งรู้ล่ะคือเห็นแค่บ้านก็ควรจะเลี้ยวรถกลับแล้วไหมโอ้โหไอ้เพื่อนนี่มันยังให้เราหาอยู่ฮะ มันยังไม่ให้เรากลับโอเคกดอะไรไม่ได้แล้วแสดงว่าต้องเข้าไปที่ประตูนั้นแน่นอนฮะ โอ้ my god มันเริ่มแล้วสินะ คือกลับเลยไหมเพื่อน มันไม่มีอะไรหรอกมั้งเนี่ยโอ้โหแล้วประตูเปิดจริง ผมว่าแม่งมีอะไรแน่เลยเนี่ยแล้วเราวิ่งไม่ได้ด้วยนะ คือแบบ โอ้ลีชิตโอ้โหห้องนี้มันคือห้องอะไรวะเนี่ย โอ้โห
Okay,
โอเค
here's a study.
สำรวจดูที่นี่
Now you need to find a safe.
ตอนนี้นายต้องหาตู้เซฟโอ้ เดี๋ยวก่อน ห้องอะไรไม่รู้แล้วคือต้องเล่นวิดีโอก่อนนะครับอ๋อห้องทำงานเหรอ มีโต๊ะทำงานครับเหมือนจะเป็นห้องลับของคนคนนี้ อันนี้อะไรบันทึกในกรอบ ราคาถูกๆนะครับดูเหมือนว่าบันทึกที่พ่อของฉันเขียนตอนที่เขาเป็นโรคอะไรอะอัลไซเมอร์อ๋อเขียนอ๋อเป็นอัลไซเมอร์ด้วย
A former soldier.
อันนี้ อดีตทหารเหรอฉันได้ยินว่า
I heard he came back from service following chemical burn.
เขากลับมาจากการรับใช้ชาติ ด้วยบาดแผลสารเคมี
Maybe that's why he's like this.
ไหม้ผิวหนังอะ
We are not taking the medal.
เอ้าเฮ้ย บางเอาว่าเป็นทหารผ่านศึกเหรอ โอ้โหผมว่าแม่ง ไม่ธรรมดาผมก็ว่าอยู่ทำไมบ้านมันลึกลับแปลกๆมีให้เข้านู่นนี่นั่นเป็นทหารฮะ อดีตทหารนี่น่าจะตึงพอสมควรผมว่าถ้าเจอจับตัวได้นี่เราไม่น่ารอดฮะ มันไม่มีอะไรแล้วนะเพื่อนตรงนี้มีเตาผิงมีสิ่งของตัวเล็กๆน้อยๆตรงนี้ ตู้เซฟเหรออ๋อหรือว่าตรงนี้ อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อเนี่ยอ๋อให้ดูตรงภาพวาด ซ่อนไว้ข้างอ๋อนี่ไงซ่อนไว้ข้างหลังจริงด้วย
Yes, here is where our trinket lies.
นี่แหละของล้ำค่าที่เราต้องการ อยู่ข้างในนั้น
Open the safe, grab it, and you can go home.
เปิดตู้เซฟได้ แล้วแล้วมันออกมา แล้วเราก็จะได้กลับบ้านครับแล้วเปิดยังไงอะเพื่อนมันไม่มีรหัสโอ้โห
They installed the safe recently, so the owner probably couldn't remember the code.
พวก เขาเพิ่ง ติดตั้งตู้เซฟ อ่ะเจ้าของบ้านอาจ จะจำรหัส
Look around.
ยังไม่ได้
Maybe he stored it somewhere.
นะต้องลองหาดูรอบๆอ่ะนะเขาเผื่อจะซ่อนรหัสเอาไว้รอบๆลองหาดูรอบๆก็ว่าอยู่ โอ้โห ลองหาดูรอบๆสินะแล้วก็ด้าน
About this picture frame on the table.
ที่กรอบรูปบนโต๊ะล่ะ
Does it have any numbers?
มีตัวเลขอะไรไหมฮะ ที่กรอบรูปบนโต๊ะมีตัวเลขอะไรไหมที่กรอบรูปบนโต๊ะมีด้วยหรอ มีด้วยหรอเพื่อนหรือว่าที่เพื่อนเราบอกเมื่อกี้อยู่ในคำใบ้อดีหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่า เอาไว้ทำซ้ำนะเพื่อที่จะได้ไม่ลืมเขาบอกว่าเราเนี่ยแต่งงานมากัน7 ปีแล้ว แล้วก็อันนี้อะไรเซิร์ฟ สี่อย่างแล้วด้วยคืออะไรวะเนี่ย แล้วก็เหมือนกับว่าเธอทำลายทุกอย่างภายใน3 เดือนนะครับแล้วก็ ฉันถูกทิ้งไว้ตามลำพัง ที่ผมสังเกตเห็นนะมี7 7 4 4 3 3แล้วก็ 1 1 เห็นไหม Family of One 7 4 ใช่ไหม7 4 3 1อาจจะเป็นอันนี้ฮะ แป๊บนึง7 4 3 1โอเคใช่ไหม
Nice.
เฮ้ยเจ๋ง
Now grab this trinket and we can leave.
เอาของมีค่าแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่เถอะ น่าจะรีบออกไปตั้งนานแล้ว ไม่น่าอยู่เลยเนี่ย เปิดยังเปิดแล้วนะโอเคข้างหลังอย่ามีนะข้างหลังบอกไว้ก่อนนะเฮ้ยต่อยนะ มาหยิบมาเลย มันดูแพงมากถ้าฉันขายมันได้เนี่ยปัญหาทุกอย่างของฉันจะหมดไปเลยโอเคเก็บมาเรียบร้อย ผมว่าแม่งไม่ง่ายว่ะเอาจริงแล้วนะ แม่งไม่ให้ออกง่ายๆแน่นอนมาปล้นบ้านคฤหาสน์หลังโตที่ดูสยองขวัญแปลกๆไม่น่าให้เราออกง่ายค่ะเอ้ย Holy shit
What? What's happening?
อะไรเกิดอะไรขึ้น
Hold your breath and look for a way out!
กั้นหายใจไว้ หาทางออกอุ๊บ กั้นหายใจ
Come on! There must be another way out!
เร็วเข้า โอ้ทางออกโอ้ยทางออกอยู่ไหนทางออกมันมีทางออกครับ
Keep looking.
ฉันก็ไม่รู้หาทางออกเอ้าแล้วจะรู้ไหมเนี่ยต่างคนต่างไม่รู้แล้วทำไงอะไม่มีทางออกโอ้เราจะโดนพิษ
Wardrobe! Move the wardrobe!
ตู้เสื้อผ้า
There's a passage here!
ย้ายตู้เสื้อผ้าตู้นี้เหรอตู้โอ้โหตู้นี้โอเคขอบคุณที่บอก
Leave! Now!
ออกไปเร็ว รู้แล้วแป๊บนึงโอ้โหมันมีพิษฮะแสดงว่าไอ้นี่มันรู้อยู่แล้วว่าต้องมีคนมาปล้นมันเลย ดักเอาไว้โอ้โหท่อแก๊สพิษ โอ้โหท่อแก๊สพิษมันแตกโอเค
Easy.
โอ้เอาละทุกอย่างโอ เคนะ
Is everything okay? Did you get it?
นายได้มันมา แล้ว
There seems to be no gas here.
ดูเหมือนตรง นี้จะไม่มีแก๊สนะแล้วเมื่อกี้
Good. What was that?
มันคืออะไรอะ เอ้ย มาเร็ว มาเร็วอย่านะ มาเร็ว เราต้องออกไป
Come on. I need to get you out.
มาเร็วรู้มันจะตุ้มลงมาไหมนะเนี่ย มันค่อยๆกระตืบกระตืบอยู่เพื่อนค่อยๆมุดซอกออกมาอยู่โอเคตัวมันติด โอ้โห
I knew there was an extension.
ฉันรู้ว่ามันต้องมี อะไร
I never thought it looked like this.
แต่
What's its purpose?
จะไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้
I don't want to know.
แล้วมันต้องการอะไรฉันไม่หยุดอยากรู้เลย ใครจะไปอยากรู้วะเนี่ยเอ้ย
Do not open the doors.
อย่าเปิดประตู
Don't even come close to them.
อย่าเข้าใกล้มัน
When all of it is over, I'll make an anonymous call to the police.
จบเรื่องนี้ จะโทรหาตำรวจ โดยไม่เปิดเผยตัว
Now all you need to think about is how to get out.
โอ้โห ตอนนี้นายต้องหา วิธีออกจากที่นี่ เฮ้ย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 ห้ามเปิดประตูนี้หรอ
Wait, it could be a way out.
เดี๋ยว มันอาจจะเป็นทางออก
Open the box.
เปิดกล่อง ฟิว
See if we can open the door.
แล้วมาดูกันว่าประตูจะเปิดไหมเปิดกล่องฟิว กล่องฟิวอ๋อนี่หรอ เสียงน้องหมาเสียงน้องแมวเต็มเลยฮะ ถูกขังอยู่ใต้นี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ยมาเจออะไรวะเนี่ยโอ้โห ผมว่าเขาถูกทิ้งอยู่คนเดียวแล้ว คลั่งแน่ๆเลย
Don't move, let me see.
อยู่นิ่งๆให้ฉันดูหน่อย อ่ะฮะอ่ะฮะ
The fuses are down.
ฟิวขาดอะนะ
Okay,
โอเค
not a big deal.
ไม่มีอะไรมากหรอกรุ่นนี้ใช้ฟิว
This model uses standard fuses, so
มาตรฐาน อ่ะฮะ
he made this extension by himself, right?
แต่แถวนี้มันน่าจะมีกล่องฟิวอีกมากเลยนะอ๋อ ฮะ
Somewhere here should be an electrical fuse box.
อ๋อโอเคโอเคนายต้องหา ฟิวอะนะ
You need to find it and take the fuses.
โอเคแล้วก็เอามาใส่
That should work.
มันน่าจะได้ผลแล้วนะ โอเคต้องเอาหาฟิวมาใส่ครับว่าแล้วไม่ได้ออกง่ายๆ แล้วมีเสียงน้องหมาขู่น้องแมวอะไรเต็มเลยอะ What แล้วเขามาขังอะไรไว้ใต้ดีวะ โอ้โหแล้วมันขยับแบบดึบดึบดึบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงผู้หญิงด้วย เฮ้ย มีเสียงคนร้องไห้ด้วยอย่านะโอ้โห
My God.
โอ้พระเจ้า อะไรวะเนี่ย โอ้ my god มันคืออะไรเนี่ยเนื้อวัวฮะ โอ้แล้วมีเสียงคนร้องไม่หยุดเลย โอ้โหกลิ่นนี่ตีเข้าจมูก นี่ไง
Here is the box.
ฟิว
Check out the fuse.
โอเคดึงออกมาอย่าบอกนะว่าถ้าดึงแล้วไฟดับประตูไอ้พวกนั้นจะเปิดอ่ะ ไม่หรอกแม่ง มันคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเชื่อสิ ผมก็คิดเยอะไปไง อ้าว กูว่าแล้ว
Everything is fine, don't worry.
ทุกอย่างเรียบร้อยไม่ต้อง ห่วงไปที่ประตู
Just go to the door,
ใส่ฟิวแล้วก็ออกไปจากที่นี่
put the fuse into the panel, and get out of here.
โอ้โหมึงคิดว่ามึงง่ายเหรอเพื่อนมันก็แค่พูดสั่งสั่งสั่งคนทำเนี่ยขนลุกเป็นบ้าเลย no มันเปิดประตูเปิดทำไมครับ อย่านะ อย่าพุ่งมานะกูเดินเนี่ย ไม่มีมันไม่มีเลยกูปิดก่อนนะ กูปิดก่อนนะครับกูปิดก่อนนะ อย่ามายุ่งกับผมนะครับขอร้อง มันมีเสียงคนอยู่ในนั้นก่อนหน้านี้มันเปิดไปไม่มีใครได้ไงวะ โอเคฮันเน่ไม่มีใส่ฟิวเร็วๆโอเค ติดละแต่โซนนู้นไม่ติดติดแต่โซนนี้ โอ้ยเสียงน้องหมาน้องแมวร้องเต็มเลย ผมว่าแม่งไม่ง่ายว่ะปิดประตูไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยฮะปิดไว้ก่อนเลยอันนี้จริงต้องปิดก่อนเปิดมา
Now, we must look for a way out, and...
โอ้เฮ้ย โอ้โหตอนนี้ต้องหาทางออกโอ้โหเอ้าโดนอีกแล้ว
You okay?
โอเคนายได้ฟังไหม เราต้องออก
Listen to my voice.
เอ้ยเราต้องออกไป
We must get out.
เออรู้โอ้โหโอ้ยอุ้ยเฮ้ยมันจะพังประตูเข้ามา
Run, run, run!
ดู วิ่งอยู่ตัวอะไรไม่รู้กูวิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้วเพื่อนวิ่งแล้วโอ้โห อยู่บ้านทำงานสุจริตดีๆไม่เอามาเอางานอะไรให้กูเนี้ยโอ
Through that door, fast!
้ ไปที่ประตูนั้นแล้วเข้าไปอยู่
No!
เอ้ยเฮ้ยโอ้โห
No, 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 no!
โอ้โหอะไรกว่าเนี้ย
Are you okay? Move! We must go!
เฮ้ยนายเป็น ไงบ้างนายต้องไป ไหนอะ
Be quiet!
โอ้ยเงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ โอเค เงียบไว้โอ้ my god โอ้ my god ศพใครวะเนี่ย Holy shit เต็มเลย ไอพวกที่มาปล้นก่อนหน้ากูปะเนี่ยโอ้ my god no เพื่อนบอกให้เราเงียบไว้ฮะ เฮ้ยมันเงียบไปแล้ว โอ้ย
Fuck!
โอ้ย โอ้ปิดเลยปิดปิดปิดไม่ไปปิดเลยอันนี้ปิดปิดเลยอันนี้ไม่ไป โอ้ แล้วมันเคลี้ยงขวานมาใส่เรา โอ้ยขวานมาจากข้างในนะ
It's stuck! Don't waste your time!
มันติด อย่ามัวเสียเวลาวิ่งฮะ
Run!
โอเควิ่งโอเคเพื่อนบอกให้วิ่งก็วิ่งอ่ะเชื่อเพื่อนก็ได้ เพื่อนอาจจะทำให้เราโอ้ยมึงมาดักเหรอครับพี่ ไปก็ได้ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไม่ยุ่งแล้วครับ โอ้โห
Close the door! The bolt on the door!
ปิดประตู ปิดประตูโอเคเฮ้ยปิดประตูล็อกก่อนล็อกล็อกเฮ้ย ล็อกไง เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเปิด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 น้ำให้มันช็อตเปิดพิษใส่มัน ไม่รู้มันกดล็อกยังไงอะเพื่อน โอ้โหจะไป รู้เหรอ
Close the door! The bolt on the door!
โอเคกดล็อก
Okay, fine.
โอ้ โห
They're almost...
โอ้โหเกื อบ
I have an idea.
ฉันคิดออก แล้วหมุนวาล์วเร็วเข้าเอาหมุนวาล์วหมุนวาล์วแล้วไง
Turn the valve. Hurry up!
มันเป็นพิษไม่ใช่เหรอเพื่อน เฮ้ยไม่มีทางไปแล้วนะ ไม่มีทางออกแล้วนะ หมุนวาล์ว โอ้โหเดี๋ยวนะ หมุนวาล์วไหน วาล์วนี้โอเค หมุนวาล์ว หมุนแล้วโอเค หมุนอีกโอเคมีให้หมุนก็หมุน หมุนอีกไหมอุ้ยโอ้โห การหายใจ การหายใจทุกคนการหายใจ การหายใจไว้เอ้ยมันมาแล้ว
Are you okay?
นายเป็นไงบ้าง
God.
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
Well, shit.
บ้าเอ้ย
Okay.
เอาละ
Time to get out.
ได้เวลาออกไปแล้ว
Try to climb out the window.
ปีนออกทางหน้าต่างเลย โอ้โห ดีเราไม่ตายได้ยังไงวะระเบิดตุ้มขนาดนี้ ถามจริง โอ้โห ออกทางหน้าต่างฮะโอเคผมว่าต้องดันในนี้ไป โอ้ my god แล้วมันอยู่บนนี้ผมว่าแม่งลุกแน่กูว่าแล้วไงครับพี่อย่าเพิ่งลุกนะครับ อย่าเพิ่งลุกนะครับคนดีของพี่จับขากูแน่เลย ตามพล็อตหนังผี เอาไม่จับบ่ โอ้ยมันมีลุกขึ้นมานิดนึง โอเครีบไปรีบไปรีบออกออกทางไหนวะ กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่กลับเลยกลับเลยผมว่าไม่น่าง่ายขนาดนั้นว่ะ ท่านผู้ชมเชื่อผมไหมผมว่าไม่น่าง่ายว่ะ โอ้โหไปทำบ้านเขาไฟไหม้เลย เอ้ยเอา ใช่
Yeah. The kitchen wasn't a safe path.
ห้องครัวไม่ใช่ที่ปลอดภัยอ่ะ
We probably should take the other path.
ไม่ใช่ทางที่ปลอดภัยเราจะได้ไปทางอื่นเอ้า ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมีอย่างงี้ด้วยเหรอมี flashback อย่างงี้ด้วยเหรอ อ๋อ มีอ๋อนี่มีคนเล่นวิดีโอ What อ้าว เฮ้ยทำไมเฮ้ยนะ
Hey, hey! Do you hear me?
นายได้ยินไหม
Why have you stopped?
หยุดทำไมล่ะ
Anyway, so we need to find the gold necklace.
ตา มหาสร้อยคอกันเถอะ What
It lies somewhere in the master bedroom on the second floor.
มันอยู่ในห้องนอนเจ้าของบ้าน นะระวังด้วยล่ะ
Be careful. You only have one attempt.
มีโอกาสแค่ ครั้งเดียวนะ
We can't go back if something goes wrong.
ถ้าหาก นายมีผิดพลาดอะไร ฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมเราย้อนเวลากลับมาได้อะ เดี๋ยว ผมงงว่าอันเนี้ยอยู่ดีๆเราก็ย้อนกลับมาครับ เพื่อนเราบอกว่าทางห้องครัวไม่ใช่ทางที่ปลอดภัยได้เพชรมาแล้วแต่รอบนี้หาสร้อยคอตอนนี้งงมากว่าทำไมอยู่ดีเราก็ flashback กลับมาแล้วก็ให้ไปหาสร้อยคอจากรอบแรกเนี่ยให้หาเพชรครับแล้วก็บ้านหลังเดิม What ผมว่ามันแปลกๆแล้วบ้านหลังนี้โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ